สวัสดีค่ะยายปานะคะวันนี้ยายปาจะมารีวิวแกะกล่องไปรษณีย์จากเมืองไทยเนาะลูกสาวส่งของมาให้ด้วยจ้ะนะคะจากเมืองไทยนะคะส่งมานะคะตั้งแต่วันที่เท่าไหร่นะวันที่สิบเอ็ดเดือนห้านะคะสองพันสิบเอ็ดนะคะแล้วก็มาถึงวันที่สิบเอ็ดนะคะมาถึงที่ออสเตรียนะคะวันที่สิบเอ็ดเดือนหกนะคะสองพันยี่สิบเอ็ดเหมือนกันเนาะนะคะก็ตกหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนเนาะหนึ่งเดือนสามวันนะคะก็มาถึงเนาะ อ่าท่านี้ ยายปาก็จะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังว่า อ่าลูกสาวส่งลูกสาวส่งของมาแล้วก็โทรบอกยายปานะคะแล้วก็ขอเบอร์โทรไปขอเบอร์โทรเพราะว่าไปรษณีย์เขาต้องการเบอร์โทรเนาะอันเนี้ยยายปาเคยมีประสบการณ์ก็คือพี่สาวส่งของมาให้นะคะจากเมืองไทยเนาะก็ไม่เคยเอาเบอร์โทรเนาะเพียงแต่เขียนชื่อนามสกุลที่อยู่ให้ถูกต้องนะคะแล้วก็ ให้อาผู้หญิงเนาะที่กรุงเทพเนาะให้ส่งของมาให้ก็ไม่เคยเอาเบอร์โทรเหมือนกันคือแบบเดียวกันก็คือมีเขียนชื่อนามสกุลที่อยู่ไปรษณีย์ให้ถูกต้องแค่นั้นเองนะคะเบอร์โทรไม่ต้องเนาะนะคะคราวนี้ของลูกสาวเนี่ยเอาไปเบอร์โทรไปนะคะไปรษณีย์เขาบอกให้เขียนข้างกล่องคราวนี้มันมีอีเมลแปลกๆมาหายายปาค่ะพอลูกสาวส่งของได้วันนึงวันรุ่งขึ้นนะคะกลางคืนของที่นี่นะคะอีเมลก็ส่งมาบอกว่าให้ยายปาอัปโหลดนะคะอัปโหลดอ่า อ่าโปรแกรมชื่ออะไรยายปาก็จำไม่ได้แล้วเนาะนะคะ เกี่ยวกับไปรษณีย์เนี่ยนะคะ ให้ยายปาอัปโหลดเพื่อดูว่าของถึงไหนแล้วแล้วให้ยายปาเสียภาษีนะคะเสียภาษีเสียค่าส่งค่าอะไรอีกนะก็เยอะพอสมควรเนาะท่านี้ ยายปาก็อยากได้ของอ่ะนะคะเพราะลูกสาวบอกสุดซื้อซื้อยาซื้ออะไรมาให้ยายปาด้วยเนาะยายปาก็ดีใจนะอยากได้ยาแล้วเนาะนะคะยายปาก็เลยให้คุณตาน่ะ อ่าจัดการเนาะก็เป็นภาษาที่นี่หมดเลยภาษาเยอรมันเนาะยายปาก็นั่งแปลแล้วนะโอเคทำถูกต้องหมดนะ แต่เขาให้ส่งทางอ่าให้โอนเงินทางอ่าบัตรเครดิตเนาะคุณตาทำไปแล้วนะคะแต่ว่าบัตรเครดิตอ่าเขาไม่ให้เหมือนเขาอ่ะอ่าที่เนี่ยเหมือนการตรวจสอบเนาะเขาก็หยุดไม่ให้ส่งนะคะคืออ่าเหมือนว่า อ่า stop การส่งนะคะการส่งเงินเนาะนะคะมีอะไรผิดแปลกเนาะแล้วพอประมาณสองชั่วโมงเนาะพอทำเรื่องไปแล้วมันไม่ผ่านเนาะอ่าโอนเงินไปไม่ผ่านนะคะ พอประมาณสองชั่วโมงเนาะอีเมลจากซัมซุงนะคะส่งมาหายายปาว่าเอ่อ มีอ่า ตัวที่ยายปาโหลดมาตัวเนี้ยเอ่อเข้ามาค้นหาข้อมูล อ่าของคุณนะคะยายปาก็อ้าว มาค้นหาอะไรล่ะนะคะท่าเนี่ย ยายปาก็งงนะคะว่าเขาค้นหาอะไรเกี่ยวกับข้อมูลยายปานะคะเพราะข้อมูลยายปาก็เยอะอยู่พอสมควรเนาะนะ ทีนี้ซัมซุงก็บอกว่าให้ลบโดยด่วนนะคะไม่งั้นไวรัสจะเข้าเครื่องโทรศัพท์เนาะนะคะยายปาก็ลบออกลบทิ้งไปนะคะและประมาณได้ประมาณ สี่ห้า วันก็ส่งอีเมลมาแปลกๆอีกแต่อีกที่นึงนะคะคนละอย่างกันนะคะแต่เป็นไปรษณีย์อันเดียวกันเนาะ ส่งมานะคะแต่ไม่ใช่ของไปรษณีย์นี่นะมันเป็นไปรษณีย์อีกอย่างนึงมันมีสีเขียวสีส้มอะไรไม่รู้เนาะนะคะยายปาก็ลืมก๊อปปี้ไว้เนาะ ก็ส่งมาอีกนะคะแบบเดียวกันเลยให้ยายปาโอนเงินให้อะไรให้เนาะอ้าวงงนะเนี่ยยายปาก็เลยตัดโทรคุยกับลูกเนาะบอกว่าโอเค เราไม่โอนละ ถ้าของไม่มาถึงก็ไม่เป็นไร <laughs> ก็โยนทิ้งไปแค่นั้นเองนะคุยกับลูกเนาะนะคะผลสุดท้ายของก็มาถึงเนาะนะคะดีว่าดีนะที่ใช้ซัมซุงซัมซุงเอ่อมีอะไรอ่าเกี่ยวข้องกับอ่าโปรแกรมอะไรของเราเงี้ยนะใครเข้ามาค้นดูอะไรดูเงี้ยนะเออเขาก็ส่งอีเมลมาบอกมาเรามาแกะกล่องกันนะคะเนี่ยนะคะ ก็ค่าส่งก็พันห้าเนาะนี่ตัดเลยนะคะแกะกล่องนะคะ ถ้าใครนะคะถ้าใครจะให้ญาติพี่น้องส่งของมานะจำไว้เลยเนาะอย่าอย่าให้เหมือนยายปาเด้อจ้ะไปเสียค่าภาษีภาษีอีกเนาะอันนี้นี่เสียมาแล้วเนาะนะคะ อืม ตรงไหนอีก ยายปาก็เอ๊ะไม่เคยเจอแบบนี้เนาะแล้วก็แล้วก็พอรู้ว่าเป็นยาเนี่ยนะยายปาก็อยากได้ยาแล้วเนาะก็เลยเออไม่ไม่ได้สนใจว่า อะไรยังไงนะคะไม่เป็นไรเสียเล็กๆน้อยๆไม่เป็นไรอะไรเงี้ยนะเสียเพิ่มอีกนิดหน่อย ก็คงไม่เป็นไรฮะอยากได้ของ ผลสุดท้ายไม่ใช่อย่างนั้นค่ะพี่น้อง เนาะ ให้เสียนู่นเสียนี่นะคะที่จริงข้างกล่องเขาก็เขียนมาว่าไม่ได้เสียอะไรแล้วนะคะค่ากล่องไปรษณีย์เขาเขียนมานะคะ อาจจะเป็นมาเฟียหรือเป็นอะไรสักอย่างหรือเปล่าเนาะนะคะ ที่ ให้เราเสียนะคะ โอ้ยแกะจะได้เนาะยากเย็นเหลือเกินเนาะ เยอะมาก อืม อยากจะรู้ว่าลูกลูกส่งอะไรมาให้มั่งนะ เออ อืมกลิ่นหอมอะไรเนี่ยหอมเหมือนยาแอนตาซิน นี่นะคะ แป๊ว นะ มาค่ะเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างเนาะนี่เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะค่ะ นี่นะคะ มีปูนปูนแดงนะปูนกินหมากนี่แหละค่ะของไทยเราเนาะโอ้ยเยอะหมกไปข้างนอกเลยพี่น้องเอ้ย นะ ก็มี ยากาใบโพนะบ้ายาแก้ร้อนในขอบคุณลูกหลายๆเด้อเดี๋ยวคุณนะเขาผูกโบมาให้พ่อมเลยเดี๋ยวพี่น้อง โอ้ยนี่อีกเนี่ย โอ้ยน้ำปูนเซอะแชะเลยค่ะพี่น้อง แล้วก็มียาแอนตาซินนะลดกรดเนาะโอ้ยเนาะ กว่าจะมาถึงเนาะค่ะ แล้วก็นี่กาเบโพอีกอย่างนึงนะคะ เป็นซองเล็กเนาะ เออมีสองแบบนะคะแล้วก็มียาดมโป๊ยเซียนเนาะแล้วก็มีอ่าครีม <laughs> เอ้ยอะไรนะอ่าอะไรนะวิกนะคะวิกเนาะนะคะวิกขวดเล็กนะคะ อันนี้อะไรอ่ะ ช่อเขียว สมุนไพร อ๋อฟ้าทลายโจรจ้ะ ฟ้าทลายโจรนะ มีฟ้าทลายโจรสองกล่องปูนะพี่น้องฟ้าทลายโจรสองกล่องเลยนะคะ โอ้ยยังบ่หมดเด้พี่น้อง มีอย่างเห็น อ๋อนี่อีกนะ แล้วก็มียา ทีซีไมซินนะคะ อ๋อยาดมสองอันเลยนะคะหมดยัง โอ้ยังไม่หมดนี่ทีซีเอ่อแกร้อนในอีกพี่น้อง มีปลาย่าง มีปลาย่างนะคะ นี่เนาะอันนี้อะไรเนาะอยากรู้จัง ส่งอะไรมาให้อีเม โอ้ พูดนะ โอ้ยเนาะ ดีใจได้ของพูดนะพี่น้อง ห้องครัวก็แคบเนาะ อืม นี่ไอ้อย่างห่อมาดิบดีเนี่ย อ๋อ ยาหม่องตาลิงถือลูกท้อนะฮะ อันนี้คืออย่างหมดแล้วพี่น้องหมดแล้วว้า ปูนแตกค่ะ ปูนแตกพี่น้องอันนี้อย่างใหญ่ เออเนาะปูนแตกค่ะ โอ้ย อืม โอ้ยปูนแตกค่ะ น้ำแตกน้ำแตก น้ำแตกเด้ เออ อึบ อะไรเนาะห่อมันยังดีเลยเนี่ยอัดกล่องมันยังดีเลยเนี่ยอึบ อืม โอ้ย อืม แกะดูพระอบ อันนี้อะไรอะไรเนี่ย จักอันอย่างพี่น้องเดี๋ยวต้องโทรถามลูกนะ ไม่รู้อะไร กินแปลกๆ <laughs> แล้วก็มีนี่นะ อ่าอะไรอ่ะข้าวเกรียบเหรอ แมนบอกนะพี่น้อง เปิดเสิร์ชแซะเลยค่ะ อืม แล้วก็มีกระชายนะพี่น้องมีกระชาย เอากระชายมาให้อีแม่ด้วยนะฮะโอ้โห ปลาทูเค็ม ปลาทูเค็มก็อย่างเนี่ยโอ้ ไอ้อย่างเนี่ย ปลาทูเค็มกับเอ่ออะไรนะปลาอย่างก็ปลาอินทรีบอกปลาทูเค็มปลาทูเค็มกับปลาอินทรีพี่น้องโอ้ยเดี๋ยวเด้อพี่น้องกินตูตู เนี่ยนะฮะของเนาะที่ลูกสาวเอามาให้นะคะมียาแก้ร้อนในสองชนิดแบบผู้ใหญ่แล้วก็ของเด็กเนาะนะคะก็ยายปากินเองเลยบริกแล้วจ้ะเนาะนะคะแล้วก็มียาหม่อง มีวิกนะคะ มียาดมสองหลอดเนาะนะคะที่ซีไมซินแล้วก็ อ่าอะไร <laughs> ที่แรกยายปาเอ๊ะอะไรช่อเขียวมะกอกนะคะอ๋อ นะคะเป็นอ่าสมุนไพรนะคะฟ้าทลายโจรเนาะนะคะกล่องแบบนี้เนาะนะคะ แล้วก็มีอ่าปลานะคะ เอามาให้นะคะมีปลา อินทรีมีปลาทูเค็มเนาะนะคะแล้วก็มีปลาย่างนะคะแล้วก็มีอะไรนะเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยนะคะเขาเรียกอะไรปลาก็ไม่รู้เดี๋ยวต้องโทรถามลูกเนาะนะคะ เป็นเหมือนข้าวเกรียบนะคะเนี่ย แล้วก็มีกระชายนะคะ มีกระชายแห้งนะคะแล้วตัวนี้อะไรอย่างกับบะฮู้นี่ นะ เป็นฝอยๆนะคะ คลิปนี้ก็ยายปาต้องขอตัวลงกันนะจ้าสวัสดีค่ะ